การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท เดินหน้ากระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย เปิดตัวแคมเปญสำคัญแห่งปี Grand Moment เพื่อขับเคลื่อนตลาดในประเทศภายใต้แคมเปญใหญ่ระดับชาติ Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งสร้างประสบการณ์การเดินทางที่น่าจดจำและมีความหมายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย พร้อมกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการทั่วประเทศ
ในส่วนของการตอบโจทย์ Grand Moment เนี่ยเราได้ให้ทั้ง ห้า ภูมิภาคของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในการ create เส้นทางที่จะตอบโจทย์ประสบการณ์ที่สร้างความทรงจำซึ่ง Grand Moment ที่ประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สรรสร้างเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบสามธีมหลักนะคะธีมแรกก็คือ Moment of Giving คือความสุขจากการให้จากการแบ่งปันให้กับตัวเองชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมและก็ประเทศชาติดังที่อันที่สอง Moment of Memory อันนี้คือการนำเอาภาพประสบการณ์บันทึกความทรงจำดีๆมา create เป็น moment มา create เป็นเส้นทางส่วนที่สามก็คือ Moment of Miracle คือการนำส่งความมหัศจรรย์ของโมเมนต์ต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเราก็ยังมีกิจกรรมภายใต้ธีมต่างๆเนี่ยหลากหลายกิจกรรมทั้งเก้ากิจกรรมซึ่งก็จะมีการ create ในเส้นทางต่างๆแต่ละภูมิภาคก็จะมีการ create เส้นทางที่เป็น Grand Moment มีกิจกรรมเป็น Grand Privilege แล้วก็มีการ celebrate ในส่วนของสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นภายใต้ Grand Moment ที่ที่ที่เราได้เปิดตัวในวันนี้นะคะ